โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเราจะเริ่มพูดเลยในรายวิชาศิลปะในรอบนี้ที่สอนกับม.6 เนาะเราเจอกันมาทั้ง 3 ปีเต็มๆ ปีม.4 มีม.5 แล้วก็มารอบนี้ม.6 แต่รอบนี้หนักหน่อยนะคะ เจอกัน 1 ปีการศึกษาเต็มๆ โดยรอบนี้เราจะเริ่มกิจกรรมการเรียนที่เป็นภาคปฏิบัติที่ง่ายสำหรับนักเรียนนะคะ ตอนแรกจะเป็นการแสดงที่เป็นนาฏยประดิษฐ์ เป็นการแสดงท่าทางประกอบกับเพลงที่ ให้ครูเป็นหาตัวอย่างให้กับให้นักเรียนเลือกเพลงเองตัวนั้นน่ะ ยากไปก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ลงมาเป็นอันดับที่2แต่เราใช้การเรียนตัวแรกที่เป็นเรื่องของละครหุ่นก่อน ตัวนี้เป็นการเชิดหุ่นกระดาษที่ประกอบการเล่านิทาน แต่ทีนี้หุ่นกระดาษเราเตรียมไว้แล้วมีเยอะมาก สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือจะต้องเรียนเรื่องการเขียนบท การพากย์เสียง การเชิดหุ่น การทำฉากเพิ่มเติม ก็ทีนี้อยากให้เราลองช่วยกันออกแบบเรื่องแรกเลย ว่าถ้าเราเขียนบทเราจะเขียนบทเองไหมหรือเราจะเอาบทของที่มันมีอยู่แล้วที่เป็นของรุ่นพี่ทำไว้ กับเรา ไปเอาบทนิทานมาแล้วลองเขียนเองใหม่ในสไตล์เราอีกทีหนึ่งเลือกมาเลยค่ะ อันแรกเอาของพี่ ที่มีอยู่แล้ว อันที่สอง ก็คือเขียนใหม่เลย เขียนใหม่แบบแต่งเองใหม่เลย ไม่มีอะไรมาเลย แบบที่สามไปเอาบทนิทานมา แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสร้างบทเพิ่มเติม
เอาบทนิทานมาอันนี้ เอาบทนิทาน
เอาที่สามครับ
แบบที่สามคือเอาบทนิทานมาใช่ไหมเอามาแล้วเราก็มาแปลงเพิ่มเติมอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ทีนี้ด้วยความที่เราเป็นม.6 อ่ะ การใช้ภาษามันควรที่น่าจะตื่นเต้นเนาะภาษาหลักที่เราจะใช้คือภาษาไทย หนูจะแทรกเป็นภาษาท้องถิ่นหรือภาษาต่างประเทศเพิ่มเติมไหม เพื่อให้การเล่านิทานหรือเชิดหุ่นของเราเนี่ยมันสนุกสนานจะแทรกไหมคะ
ผมเลือกแทรกครับ
แทรก ใช่ค่ะ
แทรกของหนูนี่คือแทรกเป็นตอนตอนหรือว่าเป็นทั้งบทเลย
แทรกเป็นตอนตอน
เป็นตอนตอนเหรอ
เป็นบางตอนค่ะ
เป็นบางตอนโอเคถ้างั้นก็คือเลือกการเขียนบทแบบที่สามใช้ บทนิทานนำมาแปลงบทโดยการแต่งบทเพิ่มเติมและมีการแทรกภาษาท้องถิ่นหรือภาษาต่างประเทศเป็นบางช่วงบางตอนเนาะ โอเคนะทีนี้มาดูการเลือกหุ่นค่ะตัวหุ่นหนูจะใช้ตัวหุ่นที่มีอยู่แล้วเลยไหมหรือจะทำใหม่
เขาที่อยู่แล้ว
เอาแบบมีอยู่แล้วเนาะจะได้ไม่เสียของเนาะ โอเคถ้างั้นมันก็จะสอดคล้องกันตรงที่ว่าหนูต้องเลือก ตัวหุ่นให้สอดคล้องกับบทนิทานที่หนูเลือกมา ถูกไหม งั้นถ้าเราเจอกันในชั่วโมงแรกถ้าเราเกิดกันในชั่วโมงแรกที่เปิดเรียนที่เป็นออนไซต์อ่ะก็ไปเลือกหุ่นก่อนไปช่วยกันเลือกหุ่นดูว่าโอเคจะใช้หุ่นกลุ่มไหนบ้าง เนาะ ใช้หุ่นกลุ่มไหนบ้างแล้วก็นิทานที่จะใช้จะเป็นนิทานเรื่องไหนแบบนี้ถึงจะใช้ได้แต่ทีนี้พอเราเลือกใช้หุ่นแล้ว หุ่นของเราจะต้องสามารถให้ห้องอื่นร่วมใช้งานได้ด้วยนั่นหมายความว่ามันจะมีผลกับการเรียนพากย์เสียง มันจะมีผลการเรียนพากย์เสียงพอถึงคิวของหนูเรียนหนูก็ใช้หุ่นที่หนูเลือกนั่นแหละในการฝึกพากย์เสียงพอหนูฝึกพากย์เสียงเสร็จหนูก็ต้องเก็บหุ่นไว้เพื่อให้ห้องอื่นได้ใช้หุ่นด้วย มันมีข้อจำกัดตรงนี้นะ เราจะไม่สามารถเอาตัวหุ่นกลับบ้านเพื่อที่จะไปฝึกซ้อมกันเองในกลุ่มได้ เราจะต้องใช้เวลาที่อยู่ในโรงเรียนเท่านั้นมีข้อเสียของมัน นะข้อจำกัดมันนะแต่ถ้าเป็นการสร้างเป็นของตัวเองมันก็คือของตัวเอง มันเอาไว้ตอนไหนก็ได้มันไม่ต้องมากังวลห้องอื่นเนาะ จบนะประมาณนี้ไหมหนูเอาประมาณนี้ไหมคะ
ค่ะ
เอาประมาณนี้ มีใครเห็นอย่างอื่นไหมจ้า <laughs> จ้าพี่แอดจ้า โอเคนะต่อไปเริ่มทำฉากตัวนี้ก็ต้องมาดูว่าฉากรวม เราจะดูฉากรวมทั้งหมดว่า นิทานของเราที่เราเล่นมันมีนิทานเรื่องอะไรบ้างเช่นถ้ามันมีนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่ามีนิทานเรื่อง อะไรนะ เด็กเลี้ยงแกะ มีนิทาน อะไรอีกว่ามาสิ หนูน้อยหมวกแดงสมมตินะสมมติมันมี3เรื่องนี้ก็ต้องไปดูบริบทใหญ่ว่าโอเคมันมีป่ามันมีภูเขามันมีบ้านถูกไหม มีแหล่งน้ำลำธารอะไรอย่างเงี้ยก็คือสร้างฉากรวมส่วนฉากย่อย อาจเพิ่มเติมเป็นของแต่ละกลุ่มที่จะสร้างส่วนนี้ฉากรวมมีแล้วยังฉากรวมมีแล้วนะคะ ครูเตรียมฉากรวมอันใหญ่ที่เป็นฉากหลังไว้ทั้งหมด3ฉากเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ฉากที่อยู่ด้านหน้าที่หนูจะต้องช่วยกันทำเพิ่มเติม ก็จะเป็นประมาณนี้